ครับ มีคนถามครับว่า สอง ตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ พี่ก็ไม่เคยเอามาท้าชิงกันเลย วันนี้ก็เลยขออนุญาตถ่ายสั้นๆมาให้ดูดีกว่านะครับผม ตัวนี้เป็นเป็น G-SHOCK ทั้งคู่เลยนะครับ หน้าตาไม่เหมือนกันนะ แต่ขนาดเท่ากัน แล้วถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย จริงๆมันมีความเรียกว่ามันมีเค้าโครงที่คล้ายๆกันอยู่นะ เพราะมันเป็นรุ่นที่ต่อๆกันมานะครับ ดูก่อนอย่างแรกเลยเห็นไหมคำว่า G-SHOCK ก็ใช้สีเดียวกันสีขาวเนาะ เป็นขาวขีดแดงเหมือนกัน จอเป็นจอแบบว่าจอนี้ก็จอไม่ใช่จอไหนก็เป็นจอเรียกว่าจอเครื่องคิดเลขดีกว่านะง่ายๆภาษาชาวบ้านนะ จอแบบอ่านเวลาง่ายๆทั้งคู่เป็นจอขาวเหมือนเครื่องคิดเลขอย่างนี้ดีกว่านะครับ ฟังก์ชันหลักๆนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับผมเนี่ยดูสิจริงๆแล้วถ้าจะสรุปแบบบ้านๆเลยถือว่าเหมือนกันก็ได้นะยกเว้นหน้าตานะครับแต่จริงๆมันมีอะไรที่ต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวดูกันก่อนนะ กันน้ำได้สองร้อยเมตรเท่ากันกันสั่นสะเทือนเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวดูรวมๆก่อนนะ อ่าตัวซ้ายนี่จะใหม่กว่านะครับคือเรียกว่าทรงมันจะใหม่กว่านะปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มกลมแล้วนะจะเป็นสีดำนะครับส่วนตัวขวานี่จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว คลาสสิกอะตัวยอดนิยมนะเป็นสีแดงปุ่มนะอ่านี่ ตรงเข็มสั้นเข็มยาวตัวนี้มันจะดูเหมือนเป็นงานแบบว่างานคลาสสิกงานดั้งเดิมนะเป็นเข็มทรงแบบนี้ตัวนี้มันจะทำมันเปลี่ยนแนวแล้วเป็นงานเหมือนทรงเข็มเหมือนเป็นงานโลหะแต่มันไม่ใช่โลหะนะมันทำสีเหมือนโลหะนะครับเนี่ยสังเกตไหมฮะเนี่ยมันจะมีเป็นคล้ายๆสีเหมือนโลหะอยู่นะครับดูแบบว่าแข็งๆขึ้นไปนิดนึงเอออย่างนั้นดีกว่านะปุ่มไฟปุ่มนี้นะครับส่วนตัวนี้ไฟอยู่ตรงนี้นะครับกันน้ำสองร้อยเมตรเท่ากันนะ ลายสายลายเดียวกันนะเนี่ยขนาดเท่ากันคือห้าเซนนะครับโอ้โทษทีอ่ะ หลักๆเหมือนกันหมดอ้าวต่อไปจะบอกส่วนที่ต่างบ้างนะมีเล็กๆน้อยๆครับหนึ่งคือ ตัวซ้ายเนี่ยไม่มีระบบพลิกข้อมือและไฟติดแต่มีไฟนะส่วนตัวขวามีระบบพลิกข้อมือและไฟติดนะครับ ข้อสองคือหัวสายนะครับตัวนี้เป็นเรซินแข็งๆเลยนะครับตัวนี้เป็นโลหะนะครับบางคนอาจจะบอกโอ้งั้นก็ตัวขวาน่าเล่นกว่าสิอะไรเงี้ยเพราะเป็นโลหะเอออันนี้ความเห็นส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวของพี่คือถ้าพี่ซื้อนาฬิกาสักเรือนพี่ไม่ได้มองตรงนั้นนะส่วนไอ้เรื่องระบบพลิกมือและไฟติดนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับคือไม่เคยใช้นะครับถามตัวเองก่อนครับว่าเราซื้อนาฬิกาเพื่ออะไรครับ เราซื้อนาฬิกาหลักๆเนี่ยคงจะได้เป็นเรื่องของแฟชั่นความสวยงามหรือซื้อไปแล้วบอกว่ามันใส่สวยใส่ไปเที่ยวเราชอบทรงอะไรแบบนี้คืออยากให้ดูประเด็นนี้เป็นประเด็นข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับส่วนเรื่องอื่นถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่เป็นสลักสำคัญเนี่ยให้มันประเด็นรองๆนะครับไม่งั้นเราจะหลงประเด็นกันนะครับผมดังนั้นดูจากทรงที่ชอบ จากใจที่ใช่ว่าซื้อกลับไปแล้วมีความสุขนะครับผมเพราะราคามันพอๆกันนะครับเนี่ยดูก่อนอ่ะ หน้าปัดนะขนาดเท่ากันหน้าปัดก็เท่ากันนะหมดเลยเนี่ยอ่า โอเคประมาณนี้นะครับเป็นสินค้าใหม่ทั้งคู่ครับประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีครับพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์จัดมาให้ครบๆเดี๋ยวขออนุญาตวางบนมือนิดนึงนะครับจะได้เห็นภาพรวมๆนะ อันนี้อยู่บนมือจะประมาณนี้นะครับอ่าฮะอืม ส่วนตัวนี้อยู่บนมือก็จะประมาณนี้ อืม อืมนะฮะโทนสีเดียวกันครับสีดำแดงนะแล้วแต่ชอบนะครับผม โอเคครับผมสนใจยังไงนะครับของแท้ประกันศูนย์นะครับพร้อมกล่องคู่มือประกันครบทักมาในไลน์ครับหรือทักจากเบอร์โทรคือ add จากเบอร์โทรก็ได้นะครับทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับหรือจะมาซื้อหน้าร้านนะครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าในซอยนะครับกรุงเทพแถวปิ่นเกล้าเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับถ้าพี่ไม่อยู่แสดงว่าไปแข่งกีฬานะครับผมโอเคครับเอาไว้เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเจอกันอีกทีคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับสวัสดีครับ